ครั้งหนึ่งในนครอินทปัตถะแคว้นกุรุ พระโพธิสัตว์ปฏิสนธิในครรภ์อัครมเหสีของพระเจ้ากุรุ เมื่อเจริญวัยถูกส่งไปศึกษาณสำนักตักกศิลา เมื่อศึกษาจบวิชาการปกครองและวิชาอื่นแล้วได้เดินทางกลับแคว้นกุรุ ได้รับสถาปนาให้ดำรงตำแหน่งอุปราชเมื่อบิดาสวรรคตได้ของราชสืบสันติวงศ์มีพระนามว่าพระเจ้าธนัชชัย ด้วยพระอัธยาศัยที่ดำรงมั่นในทานจึงให้สร้างโรงทานถึง6แห่งสละทรัพย์ให้ทานด้วยพระองค์เอง วันหนึ่งหนึ่งสิ้นทรัพย์เป็นจำนวนมาก พระเกียรติคุณแผ่ไปทั่วชมพูทวีปว่าเป็นพระราชาที่มีพระทัยมั่นในการบริจาคทานอยู่เป็นอย่างยิ่ง ในช่วงเวลานั้นแคว้นกาลิงคะเกิดฝนแล้งเป็นเวลานานประชาชนต้องประสบภัย3อย่างพร้อมกัน คือทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพงชาตกะภัยความอดอยากและโรคภัยความเจ็บป่วย ชาวเมืองจึงรวมตัวกันเดินขบวนไปยังตัวเมืองทันตบุรี กราบทูลด้วยเสียงอึงคะนึง ข้าแต่เทวะขอพระองค์จงทรงให้ฝนตกด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสถามพวกอำมาตย์ว่าพระราชาในกาลก่อนเมื่อฝนไม่ตกเกิดภัยพิบัติเช่นนี้ทรงทำอย่างไร พวกอำมาตย์กราบทูลว่าทรงให้ทานอธิษฐานอุโบสถเสด็จเข้าห้องบรรทมรักษาศีลตลอด7 วันขอให้ฝนตกพระเจ้าค่ะพระราชาได้ทรงปฏิบัติตามที่ท่านอำมาตย์ทูล แต่ฝนก็ยังไม่ตกจึงตรัสถามพวกอำมาตย์อีกว่าพระองค์ควรจะทำอย่างไรต่อไป พวกอำมาตย์กราบทูลว่า ให้ทรงนำพญาคชสารมงคลหัตถีอันเป็นคชสารทรงของพระเจ้าธนัชชัยราชาแห่งกุรุอินทปัตถนครมาที่เมืองของเราฝนจึงจะตกพระเจ้าค่ะพระราชารับสั่งว่าพระเจ้านันทชัยทรงมีกำลังพลและพาหนะเข้มแข็งปราบปรามได้ยากเราจะนำพญาคชสารทรงของพระองค์มาได้อย่างไร อำมาตย์ทั้งหลายกราบทูลว่าพระราชาพระองค์นั้นทรงมีพระทัยมั่นทรงมีพระอัธยาศัยมั่นคงในการบริจาคทาน ทรงยินดีให้ทานเมื่อมีผู้ทูลขอแล้วแม้พระเศียรก็จะทรงตัดให้จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงพระยาคชสารถ้าทูลขอแล้วจากพระราชทานโดยแท้พระเจ้าค่ะ พระราชารับสั่งให้เรียกพราหมณ์ประจำราชสำนักทั้ง8คนมาเข้าเฝ้าทำสักการะแล้วส่งให้จัดเสบียงส่งไปขอพระยาคัชสาร พราหมณ์เหล่านั้นรีบเดินทางไปในคืนเดียวรุ่งเช้าบริโภคอาหารในโรงทานใกล้ประตูพระนครกุรุ ครั้นอิ่มหนำสำราญแล้วเดินอยู่ที่ประตูด้านนอกฝั่งตะวันออกรอเวลาที่พระราชาจะเสด็จมาโรงทานวันนั้นพระโพธิสัตว์ทรงสนานแต่เช้าตรู่ประดับพระองค์ด้วยเครื่องอลังการครบถ้วนประทับนั่งบนคอพระยาคัชสารที่ประดับประดาครบถ้วน เสด็จไปยังโรงทานด้วยพระราชานุภาพอันยิ่งใหญ่ เสด็จลงพระราชทานแก่ชน 7-8 คนด้วยพระหัตถ์แล้วตรัสสั่งว่าพวกท่านจงให้อย่างนี้แหละแล้วเสด็จขึ้นสู่พญาคัชสารมุ่งไปทางทิศใต้พราหมณ์ทั้ง8ผู้ซึ่งฉลาดในการขอเห็นประตูด้านทิศตะวันออกมีเจ้าหน้าที่รักษาการเข้มแข็งไม่สามารถทูลขอได้จึงไปรอที่ประตูทางทิศใต้ หาทำเลที่พระราชาจะทอดพระเนตรเห็นได้ชัดรอการเสด็จมาของพระราชา เมื่อพระราชาเสด็จไปถึงต่างยกมือถวายชัยมงคล พระราชาประทับบนคอช้างเห็นพราหมณ์8คนยืนอยู่ด้วยพระอัธยาศัยใฝ่ในการบริจาคจึงบังคับช้างให้ตรงไปยังกลุ่มพราหมณ์แล้วตรัสถามว่าพวกท่านต้องการอะไรพราหมณ์ทั้ง8ก็ได้กราบทูลว่าขอเดชะมหาราช แคว้นกาลิงคะถูกทุพพิกภัยชาตกะภัยและโรคภัยรบกวนภัยเหล่านั้นจะสงบลงได้ก็ต่อเมื่อนำพญาคชสารมงคลหัตถีเชือกนี้ของพระองค์ไป ขอพระองค์ทรงโปรดพระราชทานพญาคชสารสีดอกอัญชันเชือกนี้แก่ข้าพระองค์เพื่อบรรเทาทุกข์ของชาวกาลิงคะด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พระโพธิสัตว์ดำริว่าการที่เราจะทำลายความต้องการของยาจกทั้งหลาย ไม่เป็นการสมควรทั้งเป็นการทำลายกุศลสมาทานของเราด้วยจึงเสด็จลงจากคอของพญาคัชสารทรง จับพญาคัชสารที่งวงวางไว้บนมือของพราหมณ์แล้วหลั่งน้ำที่อบด้วยดอกไม้และของหอมด้วยพระเต้าทอง พระราชทานพญาคัชสารแก่พราหมณ์ณที่นั้นเอง เมื่อพระโพธิสัตว์พระราชทานพญาคัชสารแก่พราหมณ์กาลิงคะแล้ว พวกอำมาตย์ข้าราชบริพารพากันกราบทูลพระโพธิสัตว์ว่า ข้าแต่มหาราชเหตุใดจึงพระราชทานช้างมงคลคู่บ้านคู่เมืองควรพระราชทานช้างเชือกอื่น มงคลหัตถีฝึกไว้สำหรับเป็นช้างทรง อันพระราชาผู้ทรงความหวังเป็นใหญ่และชัยชนะไม่สมควรพระราชทานเลยพระเจ้าค่ะ อันพระราชาผู้ทรงหวังความยิ่งใหญ่และชัยชนะไม่สมควรพระราชทานเลยพระเจ้าค่ะ พระโพธิสัตว์ตรัสว่าเราจะให้ทุกอย่างที่ยาจกขอแม้ขอราชสมบัติเราก็จะให้ราชสมบัติแก่เขา เรารักพระโพธิญาณยิ่งกว่าราชสมบัติและชีวิตของเรา ฉะนั้นเราจึงให้พญาคชสารนั้นไป แม้เมื่อนำพญาคชสารมาที่แคว้นกาลิงคะแล้วฝนก็ยังไม่ตกอยู่นั่นเองพระเจ้ากาลิงคะตรัสถามว่าบัดนี้แม้นำพญาคชสารมงคลมาแล้วฝนก็ยังไม่ตกอะไรเป็นเหตุให้ฝนตกตามฤดูกาลเมื่อทรงสอบถามถึงสาเหตุที่แท้จริงก็ทรงทราบว่าฝนตกชุกในแคว้นกุรุมิใช่เกิดเพราะคุณานุภาพของสัตว์เดรัจฉานที่ถือว่าเป็นมงคล แต่หากเกิดเพราะคุณานุภาพของพระเจ้ากุรุราชพร้อมด้วยข้าราชบริพารและประสบนิกรของพระองค์ต่างรักษาคุรุธรรมอย่างเคร่งครัดจึงส่งอำมาตย์ให้ไปยังแคว้นกุรุให้จารึกคุรุธรรมเหล่านั้นในราชสำนักของพระเจ้าธนัชชัยลงในสุวรรณปัตแล้วนำกลับมาโดยเร็ว พวกอำมาตย์เข้าไปเข้าเฝ้าพระโพธิสัตว์เพื่อขอจารึกคุรุธรรมลงในสุวรรณปัต พระโพธิสัตว์ตรัสบอกคุรุธรรมคือศีลห้าข้อ ไม่ควรฆ่าสัตว์ไม่ควรลักทรัพย์ไม่ควรประพฤติผิดในกามไม่ควรพูดปดและไม่ควรดื่มสุราเมื่อรับสั่งให้พราหมณ์นำไปตรวจสอบในสำนักพระชนนีและมเหสีอีกชั้นหนึ่ง เมื่อได้สอบถามในสำนักผู้ปฏิบัติธรรมนั้นๆมีข้อความตรงกัน จึงนำความนั้นกลับไปถวายพระราชาแคว้นกาลิงคะ พระเจ้ากาลิงคะทรงบำเพ็ญคุรุธรรมทั้งห้าข้อโดยเคร่งครัดแต่นั้นฝนก็ตกทั่วทั้งแคว้นกาลิงคะภัยทั้งสามประการก็สงบลง แคว้นกาลิงคะก็กลายเป็นแดนเกษมหาภิกษาได้ง่าย ฝ่ายพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบุญมีทานศีลเป็นต้นตลอดพระชนมายุพร้อมด้วยประสบนิกร เมื่อสิ้นพระชนแล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ด้วยประการฉะนี้